ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตอบให้เคลียร์นะครับเป็นที่กล่าวถึงกันค่อนข้างค่อนข้างมากนะครับสำหรับกรณีที่เกาะช้างนะครับจาก เรื่องของ ไข้มาลาเรียสายพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งนะครับที่มีการเปิดเผยข้อมูลกันออกมานะครับ สายพันธุ์นี้นะครับก็เป็นสายพันธุ์ที่เพิ่งจะถูกค้นพบครั้งแรกนะครับคุณผู้ชม เป็นสายพันธุ์ที่ชื่อว่า โนวไซนะครับสายพันธุ์นี้นะครับเมื่อ ก่อนเข้ารายการประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างจังหวัดตราดนะครับคุณดุสิตสมุทรกะพงศ์นะครับเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติที่ย้ายมา คุณดุสิตบอกนะครับว่ากรณี ไข้มาลาเรียที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์โนวไซนะครับตอนนี้เดิมเนี่ยเกิดขึ้นจาก เจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง จากนั้น นะครับก็เข้าทำการรักษาและปรากฏว่าเชื้อตัวนี้นะครับก็กระจายไป ติดชาวบ้านในหมู่เกาะช้าง รวมทั้งหมดเก้าคนทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้รักษาหายแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับตอนนี้มีการประสานไปทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับเพื่อขอเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยทำหมันลิงที่อยู่บนเกาะช้าง นี่เป็นภาพที่ทางเจ้าหน้าที่ส่งมาให้เรานะครับ ในการนำลิงที่อยู่บนเกาะช้างนะฮะเดี๋ยวให้ดูภาพนะครับ นำลิงที่อยู่บนเกาะช้างนะครับ ไปตรวจหาเชื้อ ที่ถูกระบุว่าเป็น ไข้มาลาเรียสายพันธุ์โนวาไซซึ่งแพร่จากลิงสู่คนตอนนี้มีการนำไปตรวจแต่ว่าลิงชุดนี้ รอผลการตรวจนะครับทาง เทศบาลเกาะช้างเพิ่งจะ จับแล้วก็นำส่งไปตรวจนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากไข้มาลาเรียสายพันธุ์โนวาไซที่ตรวจพบนะฮะเกิดขึ้นเมื่อประมาณกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมที่ผ่านมานะครับแล้วตอนนี้บนเกาะช้างไม่พบนะฮะย้ำนะครับทางคุณดุสิตสมุทรรักกับพงศ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างจังหวัดตราดยืนยันนะครับว่าณขณะนี้บนเกาะช้างไม่พบผู้ป่วยมาลาเรียสายพันธุ์โนวาไซนะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่ นะครับ นี่ก็ทำให้หลายคนตกอกตกใจนะครับว่ามีไข้มาลาเรียเกิดขึ้นที่หมู่เกาะช้างยืนยันนะฮะคุณดุสิตยืนยันมาแล้วว่าตอนนี้บนหมู่เกาะช้างไม่มีนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างหายเป็นปกติแล้ว นะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับก็ทำให้หลายคนสงสัยที่มาที่ไปของไข้มาลาเรียสายพันธุ์โนวาไซตัวนี้นะครับมาแบบไหน เดี๋ยวพูดคุยกับท่านนายแพทย์สุรชัยเจียมกุลนิดนึงครับ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดเดี๋ยวจะมาคุยซึ่ง เมื่อวานได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านรองนายแพทย์ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับท่านก็เล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับแม้ตัวเลขที่ผ่านมานะครับย้ำนะครับว่าเป็นตัวเลขที่ผ่านมานะครับจะสูงกว่าสิบคน นะครับแต่ว่า ด้วย ไข้มาลาเรียนะครับทางท่านรองนายแพทย์บอกว่าก็มีอยู่ประมาณสี่สายพันธุ์นะครับแต่ว่าสายพันธุ์นี้จริงๆแล้วน่าจะมีมานานแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งจะเปิดเผยข้อมูลกันออกมานะครับเดี๋ยวพูดคุยกับทางรองนายแพทย์สุรชัย เจียมกุลนะครับท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดตอนนี้ท่านไลน์คอมาจากตราดครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะคุณหมอฮะไข้มาลาเรียสายพันธุ์โนวาไซที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการพบกันเนี่ยครับ
ครับก็คือจริงๆแล้วตัวผมอธิบายอย่างนี้นะครับ มาลาเรียที่พบในประเทศในอดีตเนี่ยมันจะมีอยู่สี่สายพันธุ์หลักๆนะครับ เช่นที่เราเรียกตัวย่อว่า พี เอฟ พี วี อะไรพวกนี้นะครับทีนี้ ตัวนี้ก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วน่าจะมีมานานแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่า ยังมีการค้นพบแล้วก็เปิดเผยโดยอธิบดีกรมควบคุมโรค ตอนต้นปีแล้วก็เลยทำให้หน่วยที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับ ได้มีการค้นหานะครับ ก็ เนื่องจากว่ามีการสื่อสารว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่ทำให้เกิดการ ตื่นตระหนกในช่วงแรกๆแต่จริงๆแล้วมันก็คือเป็นมาลาเรียสายพันธุ์หนึ่งที่ มีลักษณะอาการแล้วก็ความรุนแรงก็ไม่ได้แตกต่างจากสายพันธุ์ที่เคยระบาดในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ทีนี้เนื่องจากว่าพื้นที่ที่เกิดการแพร่ระบาดส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ในพื้นที่ท่องเที่ยวอย่างเช่นจังหวัดระนองจังหวัดตราดที่อยู่ที่เกาะช้างนะครับ
อืมอืม
มันก็อาจจะเกิดกระทบในส่วนของความรู้สึกของนักท่องเที่ยวแล้วก็นักธุรกิจผู้ประกอบการนะครับ ก็เลยทำให้เกิดการ ตื่นตระหนกจริงๆในส่วน ในเชิงวิชาการแล้วเนี่ยนะครับสายพันธุ์ที่พบที่เรียกว่าโนไซเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความรุนแรงจากสายพันธุ์อื่นๆที่เคยเกิด ในอดีตนะครับ
ครับ คือหลายคนพอบอกว่าเป็นเป็นลิงแพร่เชื้อจากลิงสู่คนคนก็เลยตกอกตกใจอันนี้อันนี้แต่แต่ละสายพันธุ์เนี่ยฮะการแพร่เชื้อเนี่ยจะมีสัตว์เป็นพาหนะแตกต่างกันไหมครับ
คือต้องต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าไข้มาลาเรียเนี่ย ตัวนำโรคหลักๆก็คือที่เรียกว่ายุงก้นป่อง
ครับ
นะครับ แต่แหล่งโรคเนี่ยอาจจะอยู่ในสัตว์ต่างๆก็แล้วแต่แต่ในตัวของโนไซเนี่ยนะครับจากการเฝ้าระวังและการค้นหาของ สำนักงานควบคุมโรคติดต่อ นำโดยแมลงที่หกกับหน่วยควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดตราดเนี่ยพบว่ามันมีเชื้ออยู่ในลิง นะครับแต่ลิงไม่สามารถที่จะ แพร่เชื้อให้คนได้มันต้องมีตัวกลางก็คือยุง ยุงก้นป่องนะครับ
อืม
ต้องนำเชื้อมาสู่คนแล้วถึงจะมีอาการป่วยในคนเพราะฉะนั้นก็คือ ลิงไม่ใช่ตัวนำโรคนะครับเพียงแต่เป็นแหล่งรังโรค
อืม
ตัวนำโรคก็คือเป็นยุงก้นป่องชนิดหนึ่งนะครับที่พบมากตาม ป่าพุหรือป่าเขานะครับ
อืม
ซึ่ง ก็จะมีลักษณะ การนำโรคคล้ายๆกับที่ผ่านมาในอดีตก็คือเป็นยุงก้นป่องเพียงแต่คนละสายพันธุ์นะครับ
อืม แสดงแสดงว่าณปัจจุบันคือ ลิงแม้จะเป็นพาหะ ส่วนหนึ่งแต่หมายความว่าคนที่ไป
ต้องเรียกว่าแหล่งโรคครับต้องเรียกว่าแหล่งโรคครับ
อ๋อแหล่งโรค
แต่ไม่ใช่ตัวนำโรคครับ
คือแสดงว่า
ตัวนำโรคยังเป็นยุงครับครับ
ครับแสดงว่าถ้าถ้าคนเข้าไปอยู่ใกล้ๆลิงก็ก็ไม่ต้องไม่ต้องกังวลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าไม่ไม่ต้องกังวลครับคือต้องมียุงเป็นตัวนำโรคยุงเนี่ยไปกัดแล้วเอาเชื้อมาแพร่สู่คนครับแต่แต่แต่ลิงเนี่ยไม่สามารถที่จะถ่ายทอดเชื้อจากคนสู่จากลิงสู่คนได้นะครับ
อืม อืมทำทำไมคนตกอกตกใจตกใจครับเพราะบอกลิงเป็นแหล่งแหล่งโรค อันนี้เป็นเกี่ยวข้องกับฝีดาษด้วยไหมครับเพราะฝีดาษก็ก็ก็ลิงส่วนหนึ่ง
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับคำว่าแหล่งโรคเนี่ยคือตัวสัตว์ชนิดนั้นน่ะหรือสัตว์ประเภทนั้นน่ะมีเชื้ออยู่ในตัวของสัตว์
อืม
แต่จะต้องมีตัวกลางนะครับภาษา อังกฤษเรียกว่า intermediate คือตัว host นะครับเป็นตัวนำจากสัตว์มาสู่คนอีกทีหนึ่งเหมือนกับฝีดาษเนี่ยนะครับโดยโดยธรรมชาติแล้วลิงเนี่ยนะครับก็จะมีเชื้ออยู่แต่ว่าลิงเนี่ย อ่า ลักษณะของฝีดาษเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการลิงมากัดคนหรือ คนไปสัมผัสกับลิงหรือไปกินเนื้ออะไรนี่ต่างแต่ตัวโนซาหรือมาลาเรียเนี่ยไม่ใช่นะครับ
อืม
ต้องมียุงก้นป่องเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะทางการเรียกว่าทางชีวะหรือทางการระบาดวิทยาของโรคว่าถ้า ไม่ใช่ยุงเนี่ยไปกัดแล้วมากัดสู่คนเนี่ยมันจะถ่ายทอดไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องมียุงเป็นตัวกลางนะครับในการที่จะถ่ายทอดเชื้อโนไซสู่คนแล้วก็ทำให้เกิดอาการนะครับ
ครับท่านนายแพทย์ท่านท่านท่านรองนายแพทย์ฮะคือคือก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่ท่านบอกว่าเชื้อมีอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกันแต่ว่าพอพอมาตัวนี้ทำไมคนตกอกตกใจเพราะว่าไม่ได้มีการเปิดเผยกันมาก่อนอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ในอดีตเนี่ยครับ เชื้อมาลาเรียที่มีการแพร่ระบาดเยอะๆนะครับตามแนวชายแดนหรือทั่วๆไปของประเทศไทยมันจะมีตัวตัวย่อว่า พี เอฟ หรือ พี วี นะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยได้มีการรณรงค์ทำลายจนแทบจะหมดไปจากจังหวัดประเทศไทยแต่ว่าก็ยังมีอยู่บ้างตามตะเข็บชายแดน ทีนี้ตัวนี้เนี่ยเข้าใจว่า มันเพิ่งมีการเจาะหรือก็เอาไปการแยกสายพันธุ์แล้วมาพบ แล้วก็ไป บอกข่าวว่าเป็นสายพันธุ์ที่ยังไม่เคยพบการแพร่ระบาดหรือพบการเกิดโรคในประเทศไทยมาก่อน
อืม
ก็อันนี้อันนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นการสื่อสาร แล้วทำให้
คนตกใจ
เกิดการตื่นเพราะเวลาบอกสายพันธุ์ใหม่หรือเชื้อตัวใหม่ปั๊บเนี่ยคนไทยก็ตระหนกอยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือว่าถึงแม้จะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งค้นพบ
อืม
จากการตรวจวิเคราะห์แล้วก็การแยกเชื้อเนี่ยแต่ลักษณะอาการหรือความรุนแรงของโรคหรือแม้แต่วิธีการรักษาเนี่ยไม่ได้แตกต่างไปจากสายพันธุ์เดิมๆที่เคยมีอยู่นะครับแล้วที่สำคัญก็คือตัวนำโรคก็ยังเป็นสายตัวยุงก้นป่องเหมือนเดิมไม่ได้มีการ แปลกแยกไปจากในอดีตที่พบว่ายุงก้นป่องเป็นตัวตัวนำโรคหลักของไข้มาลาเรียครับผม
ครับอาการของคนไข้มาลาเรียอย่างผมผมไม่เคยเป็น สมมติเราจะสังเกตง่ายๆ
ครับ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นไข้มาลาเรียฮะ
ครับ หลักๆของอาการไข้มาลาเรียก็คือจะมีอาการไข้สูงหนาวสั่นปวดศีรษะนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่า เป็นมากเป็นน้อยหรือปริมาณเชื้อในร่างกายมากหรือน้อยนี่ก็เป็นอาการหลักๆนะครับทั่วๆไป ทีนี้ถ้าเราไม่ได้เจาะเลือดเนี่ยเราก็จะไม่รู้เพราะว่าจริงๆแล้ว อาการไข้สูงหนาวสั่นหรือปวดศีรษะเนี่ย
อืม
ก็จะมีหลายๆโรคที่มีอาการคล้ายๆกันอย่างเช่นไข้ไม่ทราบสาเหตุหรือ อาการที่เกิดไปเข้าป่าแล้วไปเจอโดนเห็บหรือหมาอะไรกัดเนี่ยมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกัน
อืม
แต่ตัวเนี้ย <coughs> มันจะมีอาการที่ชัดเจนคือจะมีการปวดศีรษะร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักๆก็คือว่า อาการยังเหมือนเหมือนเดิมที่ผ่านมาคือยังไม่มีอาการที่แตกต่างไปจากเดิมก็คือมีไข้หนาวสั่นปวดศีรษะ แต่แต่ไข้อาจจะสูงเท่านั้นเองครับ
อืมครับอาการคล้ายๆไข้เลือดออกไหมฮะท่านนะ
อ่า คล้ายๆกันแต่ไข้เลือดออกเนี่ย อ่ามันจะเป็นลักษณะไข้สูงยาวแต่มาลาเรียเนี่ยอาจจะมีไข้สูงเป็นเป็นพักๆแล้วก็หยุดนะครับ
อืม
อ่าเหมือนเหมือนเคยท่านเคยได้ยินคำว่าไข้จับสั่นใช่ไหมครับ
อ่าอ่าครับ
แล้วก็พอกินยาแล้วก็จะหายแต่ว่าไข้เลือดออกเนี่ยลักษณะของมันก็คือ จะเป็นลักษณะของ ไข้สูงลอยตลอดเวลาแล้วก็ทานยาแล้วไข้ก็จะไม่ค่อยลดหรือลดแค่เพียงเล็กน้อยและที่สำคัญก็คือลักษณะของไข้เลือดออกจะมีผื่นหรือมีจุดเลือดออกตามตัวร่วมด้วยแต่ไข้มาลาเรียเนี่ยจะไม่มีครับ
อืม
บางรายถ้าเป็นมากๆอาจจะมีการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือมีการปวดกระดูกในส่วนของไข้มาลาเรียครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องของ ลักษณะอาการแสดงของโรคโรคที่เกิดจากไข้สูงหรือว่าไข้จับสั่นพวกนี้ครับ
ครับก็กรณีพบ อาการในลักษณะนี้ต้องต้องยังไงฮะไปโรงพยาบาลหรือว่าสังเกตอาการหรือว่ายังยังไงต่อ
แนะนำให้ไป หนึ่งนะครับให้เนี่ยถ้ามีอาการไข้สูงลักษณะปวดศีรษะแล้วมีประวัติเดินทางเข้าป่าหรือไปหาของป่า
อืม
หรือไปในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของมาลาเรียหรือตามป่าเขาเนี่ยแนะนำให้ไปพบแพทย์นะครับเพราะว่าวิธีการที่ดีที่สุดคือต้องเจาะเลือดตรวจหาเชื้อนะครับคือถ้าเราไปกินซื้อยากินเองเนี่ยอาการก็จะหายเป็นแค่ระยะหนึ่งแล้วก็ถ้ามันนานไปอาจจะเกิดทำให้โรคแทรกซ้อนได้เพราะฉะนั้น
อืม
วิธีที่ดีที่สุดก็คือถ้ามีประวัติ ว่าเข้าไปป่าไปหาของป่าหรือเดินทางเข้าป่าแล้วโดนยุงกัดแล้วก็กลับมาแล้ว ห้าถึงเจ็ดวันมีอาการไข้สูงหนาวสั่นปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวก็ควรจะไปพบพบแพทย์หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อเจาะเลือด ครับทางเจ้าหน้าที่เขาก็หรือทางหมอก็จะเจาะเลือดไปตรวจ ซึ่งก็สามารถบอกได้ว่ามีเชื้อตัวนี้หรือเปล่าเพราะว่าการตรวจเลือดสามารถที่จะบอกได้เลยว่า มีเป็นเชื้อสายพันธุ์อะไรครับผม
ครับท่านท่านรองฮะขออีกนิดนึงฮะณตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อยังมีอยู่หรือว่าตัวเลขที่ที่เปิดเผยมาณปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวเลขผู้ที่ป่วยแล้วหายแล้วฮะ
ครับปัจจุบันนี้ยังไม่พบผู้ป่วยรายใหม่นะครับตัวเลขที่นำเสนอไปเนี่ยนะครับ
อืม
มันเป็นตัวเลขที่สะสมมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับ
อ๋อ อืม
คือมันป่วยไปแล้วหายแล้วเพราะรักษาหายแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็หน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะหน่วยควบคุมโรคหน่วยมาลาเรียเนี่ย
อืม
เขาลงไปจัดทีมไปสอบสวนโรคเจาะเลือดในลิงค้นหาแล้วก็คุมคุมโรคแล้วแล้วก็ ทำความเข้าใจกับผู้นำท้องถิ่นและผู้ประกอบการให้ความรู้ไปแล้วรักษาหายขาดแล้ว
อืม
เพียงแต่ตัวเลขเป็นตัวเลขสะสมมาตั้งแต่พฤศจิกาสองห้าหกสี่
อืม
ปัจจุบันยังไม่พบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มนะครับ
อืม ครับอ่ะเอาละครับขอบพระคุณท่านรองนะครับ ท่านรองท่านรอง
ครับผม
ครับขอบพระคุณท่านรองนะครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณนะครับที่
ครับครับขอบพระคุณครับ ครับท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดนะฮะนายแพทย์สุรชัยเจียมกุลนะฮะอย่างที่ท่านบอกไป ตัวเลขสะสมนะครับแล้วก็ปัจจุบันไม่พบนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกอกตกใจนะครับไข้มาลาเรียสายพันธุ์โนวไซนะฮะ ท่านรองก็บอกไปแล้วน่าน่าจะมีมานานแล้วนะครับแต่ว่าเป็นการตรวจวิเคราะห์แยกสายพันธุ์เนี่ยเพิ่งจะมีการเปิดเผยกันขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นลิง นะครับไม่ใช่พาหะนะครับนำโรคยุงก้นปล่องนะครับเป็นพาหะนำโรคก็ย้ำกันไว้นะฮะยังเที่ยวได้นะฮะพื้นที่ท่องเที่ยวอย่างเกาะช้างพื้นที่ท่องเที่ยวอย่างตราดยังเที่ยวได้ย้ำกันนะครับก็ฝากกันไว้นะฮะไปดูเรื่องของการแก้ปัญหาผลไม้ให้ชาวสวนนิดนึงฮะก่อนหน้านี้สักอาทิตย์กว่าๆนะครับเรื่องของปัญหาราคารับซื้อมังคุดจากชาวสวน ถือว่าหนักหนาพอสมควรเพราะว่าเดิมเนี่ยต้นฤดูนะฮะราคาดีดไปที่สองร้อยแต่ว่าปัจจุบันราคาค่อยๆลงมาแปดสิบ สี่ ห้าสิบ สี่สิบ บางที่เหลือสามสิบ เมื่อวานผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีฮะไปดูสี่ลงสอบถามถึง เหตุทำไมราคามันถึงได้ลงมากสี่ลงนี้ต้องบอกนะครับเป็นผู้ประกอบการส่งออกรายใหญ่นิดหนึ่ง นะครับเมื่อวานผู้ว่าสุธีทองแย้มนะฮะ ขนคณะไปเลยฮะ พาณิชย์จังหวัดเกษตรจังหวัดการค้าภายในจังหวัดและก็รองผู้ว่ารวมถึงฝ่ายปกครองกับตำรวจนะก็ไปถามเลย ทำไมราคามันลง นะครับทั้งๆที่ผลผลิต ยังออกมาไม่เยอะมากนะครับ คือทางผู้ประกอบการเองเนี่ยก็บอกว่า สาเหตุที่มันลงนะครับเพราะว่า ผลผลิตมันออกมาเยอะ ที่สำคัญปัญหาเรื่องตู้คอนเทนเนอร์แช่เย็นที่วิ่งไปจีนเนี่ยกลับมาไม่ทัน พอกลับมาไม่ทันมันก็ทำให้คำสั่งซื้อเนี่ยชะลอไปด้วยราคามันก็เลยลงนะครับ ซึ่งจริงๆตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะมังคุดนะฮะทุเรียนด้วยวิ่งไปแล้วก็กลับมาไม่ทัน ผู้ประกอบการเองก็บอกว่าคือบางเจ้าเนี่ยที่ตั้ง ตั้งราคาสูงนะครับ แล้วก็มีการปรับลดวันหนึ่งสี่ สี่รอบเนี่ยเป็นเพราะว่ากลางคืนเนี่ยเขาคิดว่าตู้คอนเทนเนอร์กลับมาทันก็เลยตั้งราคารับซื้อเพราะว่าพอตั้งราคาซื้อของมันจะเข้าแล้วก็จะส่งออกไปได้แต่ปรากฏว่าพอเอาเข้าจริงๆตู้มาไม่ทันมันก็เลยต้องมีการปรับปรับขึ้นลงแบบนี้นะฮะเพราะว่าเอาจริงๆในภาวะแบบนี้เนี่ย ไม่มีใครบอกได้ว่าจะข้ามด่านได้เมื่อไหร่นะครับเพราะตอนนี้ด่านบางด่านผู้ประกอบการก็บอกเราปิดนะฮะ แล้วรถไฟที่สนับสนุนให้กันให้ขนส่งกันเนี่ยมันกลายเป็นว่าผู้ประกอบการต้องไปเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ต่อตู้นะฮะคุณผู้ชม ตู้ที่จะไปรถไฟเนี่ยผู้ประกอบการต้องจ่ายคิดเป็นเงินไทยรวม สามแสน กว่าบาทนะครับ นี่นะฮะนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้หลายคนมองว่าเอ๊ะจับมือกันหัวเปล่าเมื่อวานได้มีโอกาสพูดคุยกับเจนานะฮะเจ้าของ ดราก้อนฟรุตนะครับ ซึ่งเป็นผู้ประกอบการส่งออกมังคุดรายใหญ่บอกว่ายืนยันผู้ประกอบการไม่ได้มีการจับมือหรือหัว กดราคารับซื้อนะครับไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนนะครับมันก็เลยเป็นสาเหตุนี่แหละฮะที่ทำให้ผู้ว่าต้องลงไป เดี๋ยวฟังเสียงผู้ว่านิดนึงฮะ
สถานการณ์ผลไม้ในรอบนี้นะครับ ค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของราคามังคุดนะฮะเพราะว่าราคามังคุด
นายกได้บ้างไม่ได้ใช่ป่ะถ้าไม่ได้ไม่เอา
ราคาลงไปนะฮะในช่วง สองสาม วันนี้ลงไปนะจากกิโลละห้าสิบนะฮะห้าสิบ ห้าสิบห้านะฮะลงไปเหลือประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าบาทนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีหลายคนร้องเรียนผ่านสื่อทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับผมเองก็ได้ ที่ก่อนหน้านี้นะครับได้มีการประกาศนะเรื่องมาตรการในการที่จะขอความร่วมมือกับลงนะฮะผู้ประกอบการรับซื้อ มังคุดนะครับใน เพื่อไม่ให้บิดเบือนราคานะขอความร่วมมือให้ให้ ให้การกำหนดราคาต่างๆนะเกิดความเป็นธรรมกับพี่น้องชาวสวนแล้วก็ได้บอกถึงถ้ามีการกระทำผิดนะฮะจะมีกฎหมายใดบ้างในการที่จะลงโทษนะฮะแล้วก็หาก จริงๆแล้วเรื่องของการกฎหมายเนี่ยนะครับเราไม่อยากจะใช้แต่ถ้ามีความจำเป็นต้องใช้นะฮะก็ต้องดำเนินการอย่างเฉียบขาดเช่นกันนะครับเมื่อวานนี้ผมก็เลยต้องลงไปร่วมกับส่วนราชการนะฮะรวมทั้งท่านรองผู้ว่าการจังหวัดท่านรองสุพจน์นะฮะก็ได้ลงไปมีตัวแทนพาณิชย์จังหวัดจากตัวแทนอำเภอตำรวจนะครับทาง เกษตรนะครับตัวแทนจากภาคจากเกษตรจังหวัดแล้วก็ทางสวพหกนะครับส่งเจ้าหน้าที่ไปร่วมกันนะครับตรวจลงส่งมังคุดนะลงคัดแยกบรรจุนะครับมังคุดที่ส่งออกนะครับรายใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็น ลงในส่วนของลงเจนานะครับแล้วก็ลง เค เอ เอฟ นะครับที่ที่ ที่มีการรับซื้อทุเรียนนะครับแล้วอีกหลายลงนะครับผม ระบุ หา ข้อมูลนะครับอีกหลายลงในการที่จะออกไปออกไปตรวจนะครับปรากฏว่าจากการตรวจเนี่ยนะฮะมีการรับซื้อทุเรียนนะครับโดยทางลงเนี่ยได้อ้างอ้างว่าทุเรียนเนี่ยจะซื้อเป็นเอ้ยประทานโทษมังคุดแม่ผมวันนี้ พูดผิดหลายคำแล้วนะครับก็คือมังคุดนะฮะมังคุดนะก็ซื้อจะมีสองลักษณะคือซื้อแบบ แบบมันรวมนะครับมันรวมก็จะอ่าราคาก็จะอ่ามีการคัดก่อนนะคัดออกเป็นสอง สองเกรดคัดแรกเนี่ยเกรดแรกก็คือคัด เกรดที่ลูกใหญ่ผิวมันนะครับแล้วก็ไม่ดำไม่ไม่เป็นสีดำนะครับอันนี้ก็จะให้ราคาประมาณสี่สิบห้าบาทนะฮะแล้วก็พออะไรตกไซส์ก็จะเหลือราคาลงเลยนะครับเหลือสิบแปดบาท นะฮะซึ่งตรงเนี้ยมันก็เลยถ้าใครขายรวมก็จะโดนโดน ทางผู้ที่ไป ดักซื้อนะครับที่จะรวบรวมผลผลิตเนี่ยดักซื้อก็ ก็ขายมันรวมมาแล้วก็ตีราคาต่ำนะครับซึ่งตรงนี้ก็พยายามต้องต้องหาวิธีแก้อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของ การที่มีคนที่ไป เป็นทั้งสายของสายเขาเรียกอะไรสายรวบรวมรวบรวมสินค้าของทางลงหรือเป็นคนเป็นทั้งผู้ที่หารายได้ด้านนี้นะครับอาจจะไม่เป็นสายของใครเป็นอิสระนะไปดักนะฮะเอามอเตอร์ไซค์เอาเต็นท์ไปกางอยู่ริมถนนแล้วก็ดักซื้อดักซื้อแล้วก็ว่าราคาซื้อแบบรวมราคารวมมาบางทีชาวสวนก็ไม่อยากให้คัดก็อยากขายรวมไปเลยนะพอขายรวมปุ๊บก็เขาก็ตีราคาต่ำนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยอันนั้นคือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคาราคามังคุดต่ำอีกสาเหตุหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของ การขนส่งภาคการขนส่งก็คือจากการที่ เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ได้มีเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่ส่งกลับมาเนี่ยกลับมาไม่ทัน เนื่องจากไปค้างอยู่ที่หน้าด่านจำนวนมากนะครับก็กลับมาไม่ทันพอตู้คอนเทนเนอร์มีน้อยผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็จะดึงเอาไปบรรจุทุเรียนมากกว่านะครับเพราะว่าทุเรียนเมื่อส่งไปได้ราคาดีกว่าอยู่ได้นานกว่านะครับก็เลยให้ผู้ประกอบการเนี่ยเอาเอาตู้ที่มีจำนวนน้อยอยู่แล้วเนี่ยไปบรรจุทุเรียนนะครับก็ทำให้ตู้เนี่ยไม่มีไม่มีการไม่ไม่ที่กลับมาไม่ทันก็บรรจุในบรรจุมังคุดได้น้อยนะครับจะส่งอ่าบรรจุบรรจุเพื่อส่งมังคุดไปต่อได้น้อยนะครับก็ทำให้เราตู้ก็ขาดแคลนแล้วก็ผู้ประกอบการก็ ไม่กล้ารับซื้อไม่กล้าเสี่ยงเพราะมีมีปัญหานะครับในเรื่องของการภาคการขนส่งเช่นกัน อีกเรื่องหนึ่งที่ได้ติดสอบถามและได้ข้อมูลมาก็คือเรื่องของค่าขนส่งที่สูงขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเองเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเรายังไม่เชื่อทั้งหมดนะฮะเพราะว่าจะจากการลงพื้นที่เนี่ยนะครับก็ ตามข้อมูลแล้วขอความร่วมมือก่อนทุกเจ้านะครับเจ้าที่ใหญ่ๆเนี่ยนะครับเมื่อขอความร่วมมือเสร็จแล้วต่อไปจะมีการวางสายแล้วนะครับอันนี้ก็พูดกันตรงๆเลยวางสายแล้วนะครับไปล่อซื้อไปอะไรถ้าพี่น้องชาวสวนเห็นว่าราคาไม่เป็นธรรมนะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งกันนะครับผมเองแจ้งให้แจ้งไปที่ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดก็แล้วกันนะครับเป็นผู้ที่ดูดูแลกฎหมายตัวนี้นะครับผมก็จะได้ได้จัดชุดเคลื่อนที่เร็วลงไปนะครับไปล่อซื้อไปหรือเข้าไปกับพี่น้องชาวสวนเพื่อไปดูนะครับแล้วเก็บหลักฐานเพราะจริงๆการกระทำผิดในแต่ละกฎหมายเนี่ยมันต้องมีหลักฐานชัดเจน อันนี้หลายคนไม่เข้าใจนึกว่าเห็นขายถูกจับได้เลยมันเป็นไปไม่ได้นะฮะเราก็ต้องมีหลักฐานอะไรประกอบบ้างหนึ่ง สอง สามเข้าข่ายไหมนะถ้าเข้าข่ายเราก็ดำเนินคดีตามกฎหมายเลยอันนี้ไม่ต้องกังวลถ้ารายใดเข้าข่ายนะครับผมเองนะครับจากการที่ทำเรื่อง อ่าตั้งทีมงานนะฮะการประชุมต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนอ่อนที่ผ่านมาท่านก็เห็นแล้วว่าถ้าจับผมก็จับนะฮะก็จับจริงๆเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลแต่เพียงแต่ว่าขอให้ได้หลักฐานชัดแค่นั้นเองนะครับว่าเป็นการบิดเบือนราคาเป็นการ อ่าไม่อ่าเป็นการอ่าเขาเรียกอะไรไม่ยุติธรรมนะครับ ไม่ยุติธรรมไม่ให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องชาวสวนอันนี้เราก็จะพยายามรวบรวมหลักฐานหนึ่ง สอง สามตามที่ท่านอัยการจังหวัดได้แนะนำนะครับว่ามีจะต้องประกอบด้วยหลักฐานอะไรบ้างนะฮะเพื่อที่จะดำเนินคดีให้ครบ
ก็เนี่ยแหละครับวิธีการแก้ปัญหาให้กับชาวสวนผลไม้ทั้งทุเรียนมังคุดนะฮะยังไงก็ใจเย็นกันนะครับอย่างที่ท่านผู้ว่าบอกไปคือจะทำอะไรทุกอย่างต้องมีหลักฐานนะฮะจะดำเนินคดีเขาก็ต้องมีหลักฐานนะครับไม่ใช่อยู่ๆนึกอยากจะให้ดำเนินคดีก็ก็ทำเนี่ยอันเนี้ยเวลาต่อสู้ทางกฎหมายเนี่ย รัฐเองนะครับถ้าหลักฐานไม่พอเนี่ยเราอาจจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบและอาจจะถูกฟ้องกลับนะครับ ใน มาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะฮะอันนี้สิ่งสำคัญนะครับที่ใจเย็นๆกันนะฮะสำหรับชาวสวนนะครับ ไปดูนิดนึงครับคุณผู้ชมช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับมีบางพื้นที่อย่างเมื่อวานเราเจออุบัติเหตุโดยบังเอิญนะฮะปรากฏว่าฝนตกแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีฮะพอฝนหยุดเท่านั้นนะครับเนี่ย ชนกันเละเทะเลยฮะนี่เส้นจันทบุรีขลุงนะครับตรงแถวๆตำบลคมบางอำเภอเมืองจังหวัดจันทร์นะฮะ รถกระบะคันนี้ครับคุณผู้ชมขับมานะครับปรากฏว่า มีคันหน้าขับนำหน้าอยู่หนึ่งคันปรากฏว่าคันนี้ก็ออกด้านซ้ายนะครับ พอออกด้านซ้ายปรากฏว่าหักมาอีกทีไม่ทันแล้วฮะไปชนท้ายรถบรรทุกที่กำลังถ่ายของกับรถกระบะ รวมเกิดอุบัติเหตุสามคันแต่รถคันที่ออกซ้ายเนี่ยนะเนี่ยนะฮะคันข้างหน้าเนี่ยนะฮะที่ออกซ้ายมา ไปชนเข้าฝาท้ายพอดีรถบรรทุกและคุณผู้ชมคิดดูฝาท้ายรถบรรทุกเป็นสแตนเลสอ่ะ มันแข็งขนาดไหนเนี่ยฮะทำให้คานรถขาดแล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บสี่คนนะครับ นี่นะฮะก็ฝากกันไว้นะฮะช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับอีกหนึ่งเรื่องฮะเมื่อเช้านี้เองฮะหลับกลางถนนครับ ทำงานกันเพลินๆระวังนะฮะนี่เกือบสิบนาทีนะฮะนอนหลับกลางถนน ทั้งง่วงนะครับนอนก่อนนะฮะอย่าเพิ่งขับรถ เมื่อเช้า เดือดร้อนกันเลยนะฮะกลางสี่แยกเมืองจันทร์เจ้าที่ต้องมาเคาะเกือบสิบนาทีเนี่ยฮะ ไม่ตอนแรกก็คิดว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า นะครับเคาะอยู่นั่นนะฮะ สุดท้ายปรากฏว่า เปิดประตูออกมาฮะ เขาหลับคุณผู้ชม เกือบสิบนาทีแล้วรถมันติดอยู่แบบนี้เนี่ย โอ้เจ้าหน้าที่เองก็กลัวนะฮะว่าจะจะมีเหตุอะไรไหม สุดท้ายหลับพอได้สติปุ๊บขับรถไปเลยนี่ ฝากกันไว้นะฮะสำหรับเรื่องของการพักผ่อนนะฮะพักผ่อนให้เพียงพอนะครับขับรถก็ระมัดระวังกันช่วงนี้เกิดอุบัติเหตุหลายพื้นที่เพราะว่าฝนตกนะครับตอบให้เคลียร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ